สวัสดีค่ะ ดิฉันสุกัญญาปัตตลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริทิพย์สาจันทร์ค่ะ
กีฬากลางอำเภอกุชินารายณ์แห่งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับการแข่งขันกีฬากุสินารายเกมในครั้งนี้นะคะถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
และการให้การสนับสนุนจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะแรงสนับสนุนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือแรงสนับสนุนจาก
เชิญค่ะ
ณ วาระอัน นายทรงพล ใจกริ่ม
พิธีที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ทุกท่านคะ ในลำดับต่อไปจะเป็นพิธีต้อนรับขบวนพาเหรดนักกีฬาจากสี่อำเภอ
จากทั้งสี่อำเภอด้วยไมตรีจิต
To be number one Idol รุ่นที่ สิบสอง จังหวัดกาฬสินธุ์ และนางสาวณชาวงปลัง ธงการแข่งขันกีฬา
สำหรับ วงดุริยางค์นะคะ เป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนบ้านนาคูพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์นะคะ ซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการประโมกดุลนีนะคะ คุณครูผู้ฝึกสอนนะคะ คือคุณครูธัญญาคุณไพรและคุณครูวีรชาติกฤษมลิค่ะ
และที่ทุกท่านกำลังชมอยู่นี้นะคะ เป็นขบวนธงสำหรับการแข่งขันกีฬากุสิมนารายเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ก็เป็นลูกๆนักเรียนของเรานะคะ น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะและ เป็นทีมนักแสดง cover dance นะคะ ซึ่งผู้ถือป้ายนะคะ คือเด็กหญิงชัญญานุชวิเศษขลานะคะ และเด็กหญิงชนาพรใจหมั่นค่ะ
วันนี้ Cover Dance ของเรานะคะ มาจากโรงเรียนกุชินารายณ์และโรงเรียนบัวขาวค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงดุริยางค์โรงเรียนห้วยผึ้งค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะคะ ค่ะสำหรับขบวนไปนะคะจะเป็นขบวนของอำเภอเขาวงใช่ค่ะ
อำเภอเขาวงนะคะ สำหรับผู้ถือป้ายนางสาวกันตะวันมงคลสิรินะคะ ชื่อเล่นน้องหมูหวาน เป็นนักเรียนโรงเรียนจุมจังพลังราช ทีมต้นสังกัด เอ็น เค วี ซี ตำแหน่งมือเซตค่ะ
ค่ะสำหรับคำขวัญของอำเภอเขาวงนะคะ เขาวงดงอู่ข้าวสาวผู้ไทยงาม น้ำตกพลิ้ว ทิวเขาเรียงรายมากมายผ้าห่ม อุดมวัฒนธรรม อ่างวังคำน้ำใส ทฤษฎีใหม่ น้ำ
นางสาวปรมาพรกองพุทธชื่อเล่นน้องตองนักเรียนโรงเรียนจุมจังพลังราชทีมต้นสังกัด เอ็น เค วี ซี ตำแหน่งตัวตบหัวเสาค่ะ แล้ววงดุริยางค์นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนห้วยผึ้งพิทยานะคะอำนวยการโดยท่านรองผู้อำนวยการมณีรัตน์พรหมคำบุตรรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยผึ้งพิทยาฝึกสอนโดยคุณครูราชันศรีสามารถค่ะ
คำขวัญของอำเภอนาคูนะคะ น้ำตกผานางคอย รอยเท้าไดโนเสาร์ แหล่งแกะสลักหิน สนามบินเสรีไทย ก้าวไกลการศึกษา ล้ำค่าวัฒนธรรมค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
วงดุริยางค์นะ
วงดุริยางค์จากโรงเรียนห้วยผึ้งพิทยาค่ะ ขบวนที่สามค่ะ
ขบวนที่สามเป็นขบวนจากอำเภอห้วยผึ้งค่ะ ผู้ถือป้ายคือ นางสาววรดาสุริยเสนชื่อเล่นน้องมาร์ทนักเรียนโรงเรียนจริงจังพลังราชทีมต้นสังกัด เอ็น เค วี ซี ตำแหน่งตัวตบหัวเสาค่ะ ตามมาด้วยขบวนธงสีประจำอำเภอห้วยผึ้งคือสีชมพูนะคะ
คำขวัญอำเภอนะคะ
คำขวัญอำเภอนะคะ เมืองสามโบกโบราณโบราณคำหวานวิวสวย อำห้วยน้ำใส ติดถึงใจ คุณต้องไปประการตาค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะจากอำเภอกุชินารายณ์ค่ะ ผู้ถือป้ายนางสาวสิริประภาพิกุลสดชื่อเล่นน้องดิวดี้เป็นนักเรียนโรงเรียนบัวขาวทีมสังกัด เอ็น เค วี ซี ตำแหน่งตัวตบหัวเสาค่ะ
ตามมาด้วยนะคะขบวนธงสีประจำอำเภอกุฉินารายณ์นะคะคือสีฟ้านะคะ
และ และวงดุริยางค์นะคะ อนุเคราะห์โดยโรงเรียนกุชินารายณ์ค่ะนำโดยท่าน
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการประพันธ์ศักดิ์ภูสิงหารฝึกซ้อมโดยคุณครูบรรลุศิลป์ภูมิศิลป์นะคะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะค สำหรับอำเภอกุฉินารายณ์ของเรานะคะท่านนายอำเภอนะคะเป็นท่านนายอำเภอคนใหม่นะคะก็คือท่านนายอำเภอวีระดลศรีวรา
อีกด้วยนะคะอบตกุดว่าขอเสียงปรบมือสำหรับขบวนพาเหรดเจ้าหน้าที่นักกีฬาจากทั้งสี่อำเภอค่ะ ทุกทุกท่านนะคะ มี ความพร้อมใจที่จะมาร่วมกันแสดงพลังในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ด้วยไมตรีจิตและมิตรภาพอันงดงามค่ะ
วันนี้ครึกครื้นมากทีเดียวนะคะเป็นความร่วมมือร่วมใจนะคะของชาวกุฉินารายณ์ของเราทั้งสิบอำเภอนะคะซึ่งเราก็ไม่เคยบรรยากาศแบบ ในช่วงนี้นะคะก็รอให้ขบวนของเรานะคะเข้าประจำที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ในลำดับต่อไป จะเป็นพิธีการกล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธี และท่านผู้มี
ใจกิม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านปลัดจังหวัด ผู้บริหารสถานศึกษา คณะนักกีฬาทั้งสี่อำเภอ และแขกท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผม นายธนเศรษฐ์ชัยสงครามธนทัศน์ นายกเทศมนตรีเมืองกุชินารายณ์ ในนามชาวอำเภอกุชินารายณ์ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติเข้าร่วมพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาเยาวชนประชาชนทั่วไป ต้านยาเสพติด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกท่าน ให้ความสำคัญ และสนับสนุนพี่น้องประชาชนได้เล่นกีฬา และออกกำลังกาย อันเป็นส่วนหนึ่งในการเฝ้าระวัง และสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด และพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ ให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ให้การแข่งขันกีฬาเยาวชนประชาชนทั่วไป ต้านยาเสพติด กุดสิมนารายเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอบคุณครับ
สงครามธนทัศน์นายกเทศมนตรีเมืองกุชินารายณ์เป็นอย่างสูงค่ะที่ท่านให้เกียรติมาเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับ
เคารพธงชาติ ทั้งหมดตรง
ประเทศไทยรวมและด้วยชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล
ด้วยให้ร่วมไม้รักสมาน
ไทยรักสงบ
ไทย สงบ
แต่ถึงรบไม่ขาด
เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเมืองทุกอย่างเป็นชาติพลี ตะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เจ้าหน้าที่และนักกีฬาในสนามทั้งหมดกลับหลังหัน ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในโอกาสนี้ค่ะ และในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตห้าพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบเรียนท่านทรงพลใจกิ่นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาและพี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่าน กับผมนายประเสริฐบุญเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตเลือกตั้งที่ห้าในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันเยาวชนประชาชน ต้านจากการเล่นกีฬาข้อที่สามเพิ่มประสิทธิ
ประเสริฐบุญเรืองสมาชิกสภาผู้แทนงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่าน อำเภอนาคูและก็อำเภอห้วยผึ้งนะครับได้ตระหนักถึงความสำคัญของ เด็กและเยาวชน ประชาชน นะครับซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น ตลอดไปจนถึงประเทศชาติบ้านเมืองในอนาคต มีความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาสุขภาพพลานามัย การส่งเสริมการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือต้องการที่จะ เฝ้าระวังนะครับแล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของการป้องกันยาเสพติดให้โทษนะครับซึ่ง การจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนประชาชนทั่วไปต้านยาเสพติดกุดสิมนารายเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ก็จะเป็นกิจกรรม อันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเวทีให้กับเยาวชนและก็ประชาชนของเราในการที่จะใช้ เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อที่จะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองและที่สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงจากยาเสพติดให้โทษทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการแข่งขันกุสิมนารายเกม ซึ่ง ในในครั้งนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราไม่ได้ระบุครั้งที่ไว้ก็คงจะหมายความว่าเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีครั้งแรกแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มีครั้งที่สองในปีต่อต่อไปนะครับ มีเป็นประเพณีคนผู้เกี่ยวข้องทั้งสี่อำเภอในกลุ่มอำเภอของเราก็คือกลุ่ม กุดสิมนารายณ์นะครับจะได้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการจัดการแข่งขันกีฬา นะครับซึ่งมี ประเภทกีฬาก็คือมีฟุตบอลนะครับแล้วก็มีวอลเลย์บอล ต่อไปเราอาจจะขยายกีฬาเพิ่มขึ้นเป็น ชนิดหรือว่าประเภทเพิ่มขึ้นมาอีกหลากหลายประเภทก็ขอให้เกิดความ
ทุกท่านคะ ลำดับต่อไปคือพิธีเชิญธงการแข่งขันกีฬากุสินนารายเกม และธงสีทั้งสี่อำเภอ ได้แก่ อำเภอเขาวง อำเภอนาคู อำเภอห้วยผึ้ง และอำเภอกุฉินารายณ์ขึ้นสู่ยอดเสา ทุกท่านที่อยู่ในสนามทั้งหมดกับ
ทุกท่านที่อยู่ในสนามกลับหลังหัน ขอขอบพระคุณท่านประธานจัดการแข่งขันพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขันไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านและคณะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอาละค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือพิธีการแห่งเกียรติยศของการกีฬา ซึ่งแสดงออกมาในรูปแบบพิธีเปิด เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกท่าน ถึงความสมัครสมานสามัคคีของพวกเรา ชาวเมืองกุสินารายณ์ในวันนี้ค่ะ
บัดนี้พิธีเปิดการแข่งขันกีฬากุสินารายเกมก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ขอเชิญนักกีฬาอำเภอเขาวง อำเภอนาคู ขวาหันค่ะ นักกีฬาอำเภอห้วยผึ้ง และอำเภอกุฉินารายณ์ ซ้ายหันค่ะ ขอเชิญทุกท่านแยกแถวเพื่อเตรียมการชมการแสดงในพิธีเปิดค่ะ
ค่ะในช่วงนี้ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเข้าสู่พิธีรับมอบถ้วยรางวัลนะคะ ลำดับแรกนะคะเป็นถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านทรงพลใจกริ่มรับมอบโดยท่านธนเศรษฐ์ใจสงครามธนทัศน์นายกเทศมนตรีเมืองกุชินารายณ์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะลำดับที่สาม เป็นถ้วยรางวัลจากท่าน ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะรับมอบโดยท่านนายกแสวงอุทลักษ์นายกเทศมนตรีตำบลกุดว่าค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ